สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการ ปิดคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเรานะคะ ในแต่ละคลิปที่เราต้องการเนาะ ไม่ว่าจะ ปิดคอมเมนต์หรือว่าเก็บคอมเมนต์ไว้ตรวจสอบก่อน หรือว่าเปิดคอมเมนต์ให้พิมพ์ได้ปกตินะ ทีนี้เราก็ไปที่หลังบ้านของเรานะคะ เข้าชมไป แล้วก็มาหน้า บัญชีของเรานะคะ ดู ซ้ายมือสุดไอคอนที่เรียงกันเป็นแถวนี้นะ แล้วก็มาไอคอนที่ รวมวิดีโอของเรานะ แล้วก็มาหน้านี้เนาะ แล้วทีนี้ก็ มาดู คลิปที่เราต้องการที่จะปิดคอมเมนต์นะ ของน้องสมมติว่าเป็นคลิปที่3นะคะ คลิปที่3 คลิกเข้าไป แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะ มันจะมี2ช้อยให้เลือก คือพื้นฐานและ ตัวเลือกเพิ่มเติมให้เราคลิกไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมนะ แล้วทีนี้ก็เลื่อนขึ้นไป เห็นในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างสุดนี้ไหมคะ กรอบสี่เหลี่ยมนะ ในหัวข้อที่ว่า ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมเพื่อรอตรวจสอบ แสดงว่าน้องตั้งอันนี้ไว้เนาะ แล้วก็มาคลิกลูกศรชี้ลงในของกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะ มันจะมีช้อยให้เลือกเนี่ย ข้อ1คืออนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด 2 ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มที่ไม่เหมาะสมเนาะรอตรวจสอบ อันที่3 ระงับความคิดเห็นทั้งหมดเพื่อรอตรวจสอบ อันที่4 ปิดใช้ การแสดงความคิดเห็นคือถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ใครมาคอมเมนต์เลยก็คลิก อันที่4ไปเลย ปิดใช้การแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็อันที่3ก็ระงับความคิดเห็นทั้งหมดเพื่อรอตรวจสอบคือทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์เรา ระบบก็จะระงับไว้ก่อนนะคะ มันก็จะช้านิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะรอตรวจสอบเนาะส่วนอันที่2ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมเพื่อรอตรวจสอบ ถ้าหากว่าคอมเมนต์ของเพื่อนเราเนี่ยที่มาเม้น คนเข้ามาดู มาคอมเมนต์ คำไหนที่มันมีแนวโน้ม ใกล้เคียงอย่างคำหยาบคำไม่สุภาพคำต่อว่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะระงับอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็อันบนสุดก็คืออนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนี่คือฟรีสไตล์เลยนะคะ คือทุกคอมเมนต์ผ่านฉลุยนะคะ นอกจากว่า เป็นคอมเมนต์แบบแลกซับนะคะ ที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะ ยกเว้นคอมเมนต์แบบแลกซับเขาจะ ระงับไว้อยู่ในกรณีที่น้องเคย เจอมานะคะ ที่เพื่อนๆเขาเข้ามาแบบ เข้ามาแป๊บๆเข้ามาเม้นแล้วก็ออกเนี่ยที่ว่าติดสแปมหลังบ้านนะคะอันนั้นก็โดนเหมือนกันนะคะ เขาจะ เก็บระงับตรวจสอบไว้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมี4ช้อยให้เลือกตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดก็กดตรงนี้เลยนะคะ ส่วนของใครนะคะที่ กด แบบข้อนี้ไว้อย่างเงี้ยระงับความคิดเห็นเนี่ยก็คือ ทุกคอมเมนต์ที่มีแนวโน้ม ระบบก็จะระงับไว้หมด ถ้าเราต้องการยกเลิกในข้อนี้นะ ก็เพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนหัวข้ออะค่ะ ก็คืออนุญาต ให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะคะ ก็คลิกข้อนี้ได้เลยค่ะ แล้วทีนี้ ย่อลง แล้วก็มาเต็มหน้านะคะ คือดูบนขวามือที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ บันทึกค่ะ คำว่าบันทึกให้กดบันทึกก่อนทุกครั้งที่เราแก้ไขเสร็จต้องกดบันทึกด้วยนะคะ กดเข้าไป บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสีเทาแล้ว คราวนี้เราก็กลับไปดู เอาไม่สีเมื่อกี้น้อง อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นเนาะ ก็คือจะผ่านนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูคลิปวิดีโอที่ น้องปิดไว้เนาะ คลิปนี้ เนี่ยค่ะ คลิปที่1นะคะ คลิปที่1ของน้องปิดไว้อยู่ เนี่ยเห็นไหมคะ ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือน้องปิดไว้ แล้วทีนี้น้องจะเข้าไปแก้ไขจะเปิดละ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ต้องเข้าไป หลังบ้านนะคะ เข้าหลังบ้านเหมือนเดิม เข้าคลังวิดีโอเรานะ เดี๋ยวน้องจะเข้าไปลบคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ คือน้องไปศึกษาดูแล้ว คอมเมนต์ที่ มีแนวโน้มในการแลกซับนะคะ แต่น้องไม่ได้ลบเพื่อนนะคะ คอมเมนต์ที่มีแนวโน้มการแลกซับ น้องจะลบทิ้งนะคะ ขออนุญาตลบทิ้งนะคะ ตอนนี้ปิดใช้การแสดงความคิดเห็นน้องปิดอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์แลกซับเยอะมาก คอมเมนต์แบบแนวสแปมเยอะมากอะไรเงี้ย น้องไปดูของอาจารย์เสกสรรแล้วนะคะ อาจารย์บอกว่าให้เราทำการช่วยเพื่อนของเราที่มาคอมเมนต์แนว การแลกทรัพย์ โดยการให้เราลบคอมเมนต์ของเพื่อนทิ้งไปซะ มันก็จะไม่มีผลเสียต่อเพื่อนเรา การที่เพื่อนเรามาคอมเมนต์แนวแลกทรัพย์กับเราเนี่ย เราไม่ผิดนะคะ เจ้าของช่องไม่ผิด ตอนนี้น้องจะกด อนุญาต ให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด โอเค บันทึกก่อน โอเค ออกไปเนาะ เนี่ยค่ะ น้องจะพูดให้ฟังเนาะ ว่าเผื่อท่านไหนที่ยังไม่รู้นะคะ คอมเมนต์แนวแลกทรัพย์ทั้งหมด คือมันจะเป็นผลเสียของเพื่อนเองนะคะ อาจารย์บอกว่าให้เราทำการ ลบคอมเมนต์ของเพื่อนๆไป ที่มีแนวแลกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ลบไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนเราก็จะไม่โดนตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะคะ เราก็เก็บไว้แต่คอมเมนต์ที่ ปกติที่พูดถึงเนื้อคลิปปกติอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี หลายคอมเมนต์อยู่นะ น้องไม่ขออ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ ก็มีเยอะอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งก็พอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการ ช่วยเพื่อนเราเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ น้องจะได้ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนน้องเนาะ หารายได้พิเศษของเรา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย